รถไฟกำลังออกจากชานชาลาแรก เร็วเข้า เราต้อง แม่อยู่ที่นั่น เราต้องไปให้ได้ เอ้ย แม่ มาต่ออีกหน่อย เราทำได้ หยุด เราพลาดไปแล้ว สิ่งนี้เกิดขึ้นไม่ได้ แม่ เป็นความผิดของคุณ และตอนนี้ฉันต้องอยู่กับคุณ ทำไมฉันถึงเกลียดเขา เพราะแย่งแม่ ก่อนที่พ่อจะป่วย เราเชื่อใจกัน แต่แล้วฉันก็รู้สึกว่าแม่กำลังจะจากไป การตายของพ่อทำลายฉันและแม่มาก เธอไม่เคยคุยเรื่องนี้และหลีกเลี่ยงฉัน แม่ของฉันจะรีบออกไปที่ไหนสักแห่งหลังเลิกงาน โดยเธอบอกว่าเธอจะออกไปข้างนอกกับเพื่อน เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของตนเอง แต่มีบางอย่างผิดปกติ ทำไมเธอถึงแต่งตัวเช่นนั้น กลุ่มคนที่จะเจอกันก็รู้จักกันมาเป็นร้อยปีละ คำตอบกลายเป็นฝันร้ายของฉัน เย็นวันหนึ่ง แม่ของฉันพาฉันกลับบ้าน ยิ่งไปกว่านั้น เธอบอกว่านี่คือสามีใหม่ของเธอ ฉันแทบจะตกจากเก้าอี้ แน่นอน แม่พยายามทำให้เขาดูดีขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ราบรื่น เธอนั่งลงที่โต๊ะและหน้าแดง เธอเล่าว่าเธอไปบาร์หลังเลิกงานได้อย่างไร เพื่อที่จะลืมความโศกเศร้า มีอยู่วันหนึ่งเธออยู่ดึก โทรศัพท์ของเธอก็เสีย และเธอก็ทำมันหาย มีผู้ชายคนหนึ่งรบกวนเธอ เลก็ปรากฏตัวขึ้น เขาก็แยกย้ายกันไป ช่วยแม่เรียกแท็กซี่ หลังจากนั้นพวกเขาก็สนิทกันอย่างรวดเร็ว สนิทนั้นหรอ เธอกำลังคิดอะไรอยู่ไม่ถึง6 เดือนหลังจากการตายของพ่อเนี่ยนะ เธอตกหลุมรักคนไร้บ้านได้อย่างไร ฉันตะโกนว่าชายจรจัดคนนี้จะไม่มีวันแทนที่พ่อของฉันได้ แล้วก็วิ่งออกไปข้างนอกในชุดนอน ฉันไปหาเคทเพื่อนของฉัน แต่เธอบอกว่าเธอไม่สามารถให้ฉันเข้าไปได้ พวกเขากำลังมีแขกอยู่ และพวกเขาก็ไม่มีที่ให้ฉันอยู่ เนี่ยนะ เรียกว่าเพื่อนสี อากาศเริ่มเย็น และเริ่มมีฝน ฉันรู้สึกหนาวถึงกระดูก ขณะที่เดินย่ำน้ำตาของฉันก็ไหลคลอไปกับสายฝน ฉันจึงเดินไปที่สถานีรถไฟใกล้บ้าน ฉันเข้าไปข้างใน ลมพัดแรงมาก มีคนจำนวนมากยืนจ้องมองฉันอย่างสงสัย พอถึงตอนเวลาเที่ยงคืน ฉันรู้สึกอึดอัดมาก และความคิดเกี่ยวกับโกโก้ร้อนก็ทำให้ฉันแทบคลั่ง ฉันกลับมาบ้าน แต่ฉันรับรองว่าทั้งคู่จะอยู่ด้วยกันอีกไม่นาน แม่ของฉันแสร้งทำเป็นว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น และคนจรจัดฉันไม่เคยเรียกเขาว่าเล ฉันรำคาญการตวาดของเขา เขาทำอาหารเช้าที่ไม่ได้เรื่องในวันรุ่งขึ้น และพยายามจะคุยเรื่องโรงเรียนกับฉัน จากนั้นเขาก็ยื่นกระเป๋าที่น่าขยะแขยงให้ฉัน ฉันบอกเขาว่านั่นเป็นสไตล์ของเขา และเขาก็ต้องเลิกขโมยเงินจากแม่ จากนั้นแม่ก็โวยวาย และบอกว่าให้พอได้แล้ว เราทุกคนจะไปพักร้อนที่ริมทะเล เธอได้ซื้อตั๋วไว้แล้ว ยอดเยี่ยม นั่นมันเป็นสิ่งเดียวที่เราต้องการ ฉันคิดจะหนีอีกครั้ง แต่ฉันเป็นห่วงแม่ และฉันก็ไม่อยากทำร้ายเธอ เธอดูไม่ค่อยดีนะ เรายังคงไปพักร้อนกัน และฉันก็ตัดสินใจที่จะไม่สนใจคนจรจัดนั่น เพื่อที่จะไม่ทะเลาะกัน จากนั้นแม่ของฉันก็เริ่มพูดถึงสิ่งที่ยอดเยี่ยม ทั้งหมดที่เราจะไปเราสามารถไปที่นั่น ฉันตอบทันทีว่าฉันไม่สนใจ ฉันจะไปอ่านหนังสือที่ชายหาด ชายจรจัดแทรกทันที และแนะนำว่าฉันควรจะไปกับพวกเขา เพื่อทำให้แม่ของฉันพอใจ ทำไมเขาถึงพูดแบบนี้ ในที่สุดเราก็เริ่มทะเลาะกัน แม่ก็กระโดดขึ้นมาเพื่อแยกเราออกจากกันทั้งคู่ แล้วจู่ๆเธอก็ทรุดลงกับพื้น แม่กุมหัวใจตัวเองไว้ และหน้าก็ซีด พอรถไฟหยุดชายจรจัดรีบวิ่งไปที่ร้านขายยา แต่แม่ของฉันรู้สึกตัว แม้ว่าเธอจะอ่อนแอก็ตาม เธอบอกกับฉันว่าคนจรจัดลืมเงิน เธอเอาธนบัตรใส่ในมือฉัน และฉันก็วิ่งไปหาเขา เราซื้อยาบางตัว แต่รถไฟ รู้อยู่แล้ว ข้าวของทั้งหมดของเราทิ้งไว้กับแม่ที่ป่วยแม้กระทั่งโทรศัพท์ นี่มันก็ไม่น่าแปลกใจเลย ทั้งหมดนี่เป็นเพราะเขาอีกแล้ว เขาพกกระเป๋าตังไปไม่ได้หรอ ตอนนี้แม่จะเป็นยังไง นายสถานีบอกว่ามันกำลังปิดแล้ว และเราก็ต้องเดินทางไป ถามคำถามทั้งหมดของคุณพรุ่งนี้นะ แม้แต่จะโทรศัพท์ฉันก็โทรไม่ได้ ฉันจึงต้องหาโทรศัพท์บนทางด่วน ฉันพยายามโบกรถเป็นเวลาหลายชั่วโมง แต่ก็ไม่มีใครหยุด แน่นอนว่าฉันคงไม่ไว้ใจตัวละครที่น่าสงสัยแบบนี้เช่นกัน ชายจรจัดตำหนิว่ามันดึกแล้ว และสถานีก็อยู่ห่างไกล แต่แล้วเราก็ยังโชคดีที่เจอตู้โทรศัพท์ พ่อเลี้ยงของฉันหาเงินทอนที่อยู่ในกระเป๋า และโทรหาแม่ เธอไม่อยู่ นั่นทำให้ฉันตกใจมากขึ้น ปรากฏว่าเราตัดสินใจอะไรไม่ได้เลยจนกระทั่งเช้า และต้องหาที่พักสักคืน ฉันฝันถึงร้านอาหาร ในที่สุด เราก็ได้เห็นห้องเช่าที่เงียบเหงา ฮัลเลลูยา พ่อเลี้ยงถามเจ้าหน้าที่ว่ามีอะไรให้กิน และใช้เวลาตอนกลางคืนทำงาน แต่เขาก็ถูกปฏิเสธ โดยที่พูดว่าเจ้าของนั้นเข้มงวดมาก เขาบอกให้ฉันรอข้างใน และเขาก็ไปขอทานที่ทางเข้า พระเจ้า ฉันอยากจะรู้บางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับแม่ ฉันอยากจะรู้ว่าเธอกำลังหมดสติหรือนอนอยู่ที่ไหน เจ้าหน้าที่ใจดีกับฉันมาก การปฏิเสธของเขาเกี่ยวข้องกับการที่เขาไม่ชอบคนจรจัดอย่างเห็นได้ชัดเจน ฉันเห็นด้วยกับเขาเรื่องนี้ และฉันก็ตอบคำถามของเขาด้วยซ้ำว่า คนนี้เขาเป็นแค่เพื่อนร่วมทางของฉัน จากนั้นเจ้าหน้าที่ก็บอกเป็นนัยว่าถ้าฉันทำตัวดีเขาจะจัดที่พักส่วนตัวให้ฉัน เยี่ยม เขาประเมินความน่าดึงดูดของเขาสูงเกินไป ฉันพยายามหาวิธีหลอกล่อเขา แต่พ่อเลี้ยงของฉันก็บุกเข้ามาและโกรธอย่างมาก เจ้าหน้าที่โดนตีที่หน้า จากนั้นเราก็ไป ไม่มีอาหาร ไม่มีที่พัก ขอบคุณ ชายจรจัดบอกว่าเราสามารถค้างคืนได้ที่ทำการไปรษณีย์ร้าง เห็นได้ชัดว่าขอทานที่เขาไปพบเคยไปเที่ยวที่นั่นจริงๆ มีหลังคาผุๆพังๆ ไม่มีที่ว่างให้นอนมากนัก แต่ฉันก็คงจะนอนไม่หลับ ฉันมัวแต่คิดถึงแม่ที่ป่วย ฉันรู้สึกเป็นไข้ แทนที่จะเป็นอาหารเย็นตามปกติ เขาเสนออาหารขยะที่หมดอายุแล้ว มันดูน่ากิน คนขี้แพ้คนนี้ไม่สามารถก่อกองไฟได้ ฉันโกรธมาก ถ้าเขาไม่เข้ามาแทรกระหว่างการสนทนากับเจ้าหน้าที่คนนั้นน่ะ ทุกอย่างก็จะจัดการได้เรียบร้อย แล้วจู่ๆก็มีผู้ชายขี้เก๊ก 2-3 คนเดินผ่านมา เห็นได้ชัดว่าพวกเขาไม่ได้มาช่วยเรา ปรากฏว่าเราถูกขอทานที่ทำงานให้กับเจ้าของห้องเช่า พวกเขามีกลิ่นเหม็นเหมือนไปรษณีย์ เขากำลังจะสังหารหมู่ แต่แล้วพ่อเลี้ยงของฉันก็รีบจัดการทิ้งกล่องทั้งหมด และในช่วงสุดท้ายเราก็รีบกลับไปที่ถนน รุ่งเช้าเรากลับมาที่สถานี เราจะทำอะไรได้อีกล่ะ พ่อเลี้ยงของฉันบอกว่าเราไม่มีเอกสารใดๆ และไม่มีใครช่วยเราเรื่องตั๋วได้ แต่พวกเขาให้เราใช้โทรศัพท์ ฉันโทรหาแม่ด้วยมือสั่นๆ ฉันเริ่มหมุนหมายเลขของแม่ มีใครบางคนรับสาย และบอกฉันว่าแม่ของฉันอยู่ในโรงพยาบาลห่างไป100 ไมล์ หลังจากนั้นการเชื่อมต่อก็หยุดชะงัก โทรศัพท์ของเธอน่าจะแบตหมด โอ้พระเจ้า แม่ เราต้องหารถในทันที เราวิ่งไปที่ทางหลวง ตอนเช้ามันยุ่งมาก และพ่อเลี้ยงของฉันก็สามารถพาฉันขึ้นรถบรรทุกได้ โชคดีที่คนขับยินดีพาเราไปส่งที่เมือง มันเร็วเกินไปที่ฉันจะมีความสุข ฉันได้กลิ่นแอลกอฮอล์บนรถ จากนั้นคนขับก็เริ่มบ่นพึมพำเกี่ยวกับชีวิตเหล่านี้ เขาเป็นคนงานที่ซื่อสัตย์ ขอบคุณพระเจ้า พ่อเลี้ยงของฉันเงียบ แต่หลังจากสิ่งที่เขาพูดนั้น เขายังโพล่งออกมาว่ามันไม่จำเป็นต้องพูด แน่นอนคนขับโกรธทันที และก็เริ่มโต้เถียงกับเขา ฉันขอร้องให้เขาดูถนน แต่แล้วมันก็สายเกินไป เราลงจากรถด้วยรอยฟกช้ำและรอยถลอก 2-3 แห่ง คนขับหัวแตกและนอนหมดสติ และเราจะไปหาแม่ได้ยังไง ฉันตกใจมาก ฉันตะโกนใส่ชายจรจัด เขามักจะทำลายทุกอย่าง และตอนนี้เราก็ต้องเจอกับเหตุการณ์รถชน ฉันพยายามจะเปิดประตูออกไป แต่คนงี่เง่าคนนี้ไม่ยอมให้ฉันออกไป โดยเขาบอกว่าเขาจะรับผิดชอบเรื่องแม่ เขาคนนี้เป็นใครกัน เขาเป็นคนที่ทำให้แม่ฉันตายได้ ฉันคงไม่มีทางได้เจอกับพ่อที่ใจดีอ่อนไหวขนาดนี้ ชายจรจัดก็แค่ล้อเลียน เขาน่าสมเพช หลังจากนั้นทุกอย่างก็เงียบ แล้วฉันก็รู้ว่าฉันไปไกลเกินกว่า แล้วเลก็โทรหาบริการหน่วยฉุกเฉิน และตำรวจทางโทรศัพท์ แล้วปฐมพยาบาลเบื้องต้นทั้งหมดเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันตกใจมากที่เขาเรียนรู้เรื่องนี้มาจากไหน พ่อเลี้ยงตอบอย่างไม่พอใจว่าเขาเป็นตำรวจเมื่อปีที่แล้ว และเขาต้องช่วยเหลือเพื่อนของเขาเป็นบางครั้ง ว้าว เราลงจากรถและรอเจ้าหน้าที่กู้ชีพ เลก่อไฟให้ เราพยายามที่จะโทรหาแม่อีกครั้งหนึ่ง แต่มันก็ไม่เกิดประโยชน์ ในขณะที่เราผิงไฟ เขาก็บอกว่าเขาถูกไล่ออกในข้อหาละเมิดอำนาจ เขาทุบตีผู้ชายที่รังแกเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างรุนแรง และหลังจากนั้นเขาก็ไม่สามารถทำงานที่ไหนได้อีก ฉันรู้สึกละอายใจมากที่ตัดสินเขาอย่างผิวเผิน เรปกป้องฉันมาตลอด และตอนนี้เขากำลังช่วยเหลือผู้ชายคนหนึ่งที่เขามีสิทธิ์ที่จะเกลียด แต่กลับกลายเป็นว่าแม่ของฉันคงมีเหตุผลที่เลือกเขา เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ชีพมาถึง คนขับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล และพวกเราก็ถูกนำตัวไปที่รถตำรวจ ฉันเป็นห่วงเรื่องที่เลจะตกที่นั่งลำบาก แต่ตำรวจก็แค่รับคำชี้แจงจากพวกเรา เจ้าหน้าที่กลายเป็นคนดี พวกเราขอให้เขาส่งเราที่คลินิก เราไปที่นั่นอย่างไม่มีแรง เจ้าหน้าที่บอกว่าแม่ไม่อยู่แล้ว และนางพยาบาลก็วิ่งมาหาเรา เธอได้ยินบทสนทนา เธอได้ให้สร้อยข้อมือของแม่ไว้ และรีบไปผ่าตัด แม่ของฉันตาย ฉันหายใจไม่ออก ฉันยังคงกำสร้อยข้อมือของแม่ไว้ เลยืนอยู่ข้างๆฉัน ไม่กล้าแตะต้องฉัน แต่แล้วเขาก็ทนไม่ได้ เขาเริ่มกอดฉันและบอกว่าไม่เป็นไร ยังไงเขาก็จะดูแลฉัน ซึ่งตอนนี้ฉันก็เหมือนลูกสาวของเขา แล้วแม่ของฉันก็เข้ามาในห้องโถง ฉันอึ้งไป 2-3 วินาที จากนั้นฉันก็เหวี่ยงแขนไปรอบๆ เลกอดเราทั้งสองคน และแม่ก็บอกเราว่า แม่เพิ่งเช็คเอาท์ออก และกลับมารับสร้อยที่ลืมเอาไว้ เธอเก่งมาก หัวใจของเธอสบายดี มันเป็นแค่เรื่องประสาทนะ และการทำงานที่หนักเกินไป ฉันมีความสุขที่เห็นเธอมีสุขภาพที่ดี และเป็นครั้งแรกที่ฉันสังเกตเห็นว่าเลรักแม่มากแค่ไหน แม่ของฉันประหลาดใจที่เรากลายเป็นเพื่อนกันได้ ในระหว่างการประจนภัย ฉันเริ่มเรียกเลด้วยชื่อจริงของเขา แม่บอกว่าเราควรจะไปพักผ่อนด้วยกัน แต่แล้วเลก็ทำให้ทุกคนประหลาดใจ เขาบอกว่าเขาได้รับการเสนอตำแหน่งงานในกรมตำรวจ เจ้าหน้าที่บอกเขาว่าไม่มีผู้ชายอย่างเขาแล้ว มันกลับกลายเป็นว่าเราจะพักผ่อนโดยที่ไม่มีเขา เราตกลงที่จะพบกันเมื่อเรากลับมา เมื่อเขาจะถูกย้ายไปที่สถานีตำรวจอำเภอ ฉันเสียใจเล็กน้อย แต่ฉันดีใจที่ได้พบกับเร ท้ายที่สุดชีวิตคือการเดินทางที่ยิ่งใหญ่เพียงครั้งเดียว